ครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผมเต้สุวศิน OGLTV นะครับ แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับทุกคน ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ใกล้จะสอบแล้วทุกคนจะซ้ำชั้นหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจกับตัวผมเองเหมือนกัน <laughs> ว่าจะได้ซ้ำหรือไม่ได้ซ้ำนะครับ ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับทุกคนว่าอยู่กับผมนะครับก็ Free Fire Max นะครับกระบิดอนนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เรามาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันมา ว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน โอ้ มา มา มาดิน้อง เดี๋ยวอ่อนให้ตาหนึ่งไหม มันยิงผมตาย โอเคทุกคน มา Desert นะครับทุกคน Desert Eagle มาตานี้เหมือนเดิมนะทุกคนไป โอ้ซ้ำศพไอ้พวกซ้ำศพ GM น่าจะแบบเวลาเห็นแบบมารีเกมดูมีคนซ้ำศพน่าจะแบนนะครับทุกคน มาทุกคนผมจะใช้ปืนอัดตัวนะครับทุกคน ในโหมดหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับทุกคนไป มา มา มาดิ มา ตายไปซะอ่อนแอก็แพ้ไปไอ้หนู สวย เล่นกับใครไม่เล่นครับน้อง เล่นกับใครไม่เล่นครับเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับตัวตึงโนหนึ่งนี่ มา มาเร็วรีบมาเลย มา มา มาอีกแล้วมา มีการซ้ำศพผมด้วย มีการซ้ำศพผมด้วย เรามากับโปรแกรมแคสเกมตัวใหม่นะครับทุกคน มาสไนมาสไนก็ใช้ได้นะ มาดิ มาตอบสนองให้เลยนะเนี่ย โดนหนึ่งดอกนะเจ็บนะ เจ็บหนักนะน้องไม่ตายไปดี ซ้ำศพคืนนะครับ มาสไนเก็บเรียบ บอกแล้วว่าอย่าให้จับสไนอะครับ มา มา มาดิ มา มา มาเร็วมากินลูกกระสุนเลยเร็ว ไม่ใช่เล่นซ่อนหาแบบนี้นะครับน้องเอ้ยมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมเจ็บผมเจ็บ นี่โดนไปหนึ่งดอก ตายไปซะ อันนี้เขาเรียกว่าซ้ำมาซ้ำกลับไม่โกงนะครับทุกคน มา ซ้ำมาซ้ำกลับไม่โกง มาเหอะ มา ไปซ่อนแถวไหนเนี่ยขี้เกียจเล่นซ่อนแอบนะเนี่ย มาดูขี้เกียจเล่นซ่อนแอบ ออกมาดูขี้เกียจเล่นซ่อนแอบ ยิงเรียกครับน้องยิงเรียกครับมา เอา ตายวงเฉย มารอบตัดสินครับ เอ้าตอนแรกทำเป็นเก่งอยู่เลยนี่ครับ ตอนแรกทำเป็นเก่งอยู่เลยนี่ จะแพ้แล้วเหรอ มา มา ชนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนดีครับสวัสดีครับ